ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับสาวดอนนี่แหละจ้าเนาะหลังจากไปเก็บเห็ดมาพี่น้องจ้าเนาะมื้อนี้สาวดอนสิมาแกงเห็ดเนาะ ล้างเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่เป็นเห็ดผึ้งหวานเนาะมีขาใหญ่ๆสิมาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็สิมาแกง แซ่บๆ กะบ่แม่นมีแต่เห็ดผึ้งหวานเนาะพี่น้องมีสารพัดเห็ดเนาะ เห็ดผึ้งหวานแน่เห็ดนี่อันนี้ดอกเห็ดผึ้งหวานดอกแซ่บๆตุ่มๆแกงแซ่บๆ สาวดอนสิมาแกงมื้อนี้เนาะอันนี้ดอกบักใหญ่หนึ่งเพียก็สิมาหั่นแกง เห็ดผึ้งหวาน ฝรั่งเศสก็เพิ่งจะออก เขาเจ้ากินอิ่มเบิดแล้วฝรั่งเศสเพิ่งออกพี่น้อง ออกยังบ่หลายเนาะเพิ่ง เก็บครั้งแรก ดอกก็ยัง นุ่มๆอยู่เนี่ยดอกจุ่มๆนุ่มๆอยู่ เห็ดผึ้งหวานมาแกงแซ่บๆ พี่น้องเบิ่งดอกเห็ดเซาดอนเพีย เห็ดผึ้งหวานเนาะมาแกงเป็นดอกๆจังซี่เลย ใส่ผักอีตู่หลายๆ ดอกนุ่มๆกำลังงามๆเลยพี่น้อง เนี่ย กะดอกแก่เพิ่นก็มีแน่ แต่กะ เนาะเฮาก็เบิ่งว่ามีมดมีแมงจอบ่ คันบ่มีก็เอามาแกงอ่ะ โดนแล้วพี่น้องจ้าบ่ได้กินแกงเห็ดเนาะมา วันนี้ไปเก็บเห็ดผึ้งมาเห็ดผึ้งหวานเฮาก็สิเอามาแกง มื้อนี้ดอกจังสิตะมูตะมีกำลังสิเกิดพี่น้อง ประเทศอื่นเพิ่นกินจนเปิดแล้วฝรั่งเศสหัวตะออก ล้างเรียบร้อยสองสามน้ำเนาะ สามน้ำ วันนี้ก็ สาวดอนก็สิมาใส่หม้อ แกง โอ้ยล้นหม้อเลยพี่น้องจ้า เบิ่งในให้พี่น้องเบิ่งล้นหม้อเลย เอาไปข้างไฟกันเลยจ้าเนาะ ตั้งไฟเลย ขออนุญาต แนมบ่เห็นก็ต้องขออนุญาตเด้อนี่ตั้งไฟ ตำบักพริกเรียบร้อย อย่าบักพริกเรียบร้อยใส่พริก ลงไปเลยล้นหม้อเลยแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ยุบ น้ำเห็ดออกเดี๋ยวก็ยุบเองเนาะพี่น้องเนาะ หม้อเดือดแล้วพี่น้อง หม้อเดือดแล้วคุณนะมาแกงเห็ดโอ้ยใส่น้ำหน่อยๆน้ำขึ้นหลายแท้ ใส่น้ำปลาเลยเนาะ ตำพริกใส่เรียบร้อยใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้านัวๆมื้อนี้ใส่ น้ำปลาร้าสองอย่างไปเลยเนาะใส่ ใส่หน่อยนัวหน่อยใส่หลายนัวหลาย แล้วก็ผงชูรสนิดหน่อยนะคะเนาะ โอ้ย หอมห่วยๆเลยพี่น้องจ๋ามาเด้อ กินแกงเห็ดนำกันกินแกงเห็ดเผิงหวาน ขอซิมจักหน่อยบัดนี้ซิมเบิ่งรสชาติได้หรือยัง อืม ขาดความนัวเนาะพี่น้อง ขาดความนัวนิดหนึ่งสาวอุดรขอเติมน้ำปลาร้า นิดหน่อยแล้วก็น้ำปลานิดหนึ่ง ซ้ำนี่ก็พอแล้วก็น้ำปลาเนาะ พอแล้วเดี๋ยวมันสิเค็ม จวดๆเด้อจ้าแซ่บๆโอ้ยหอม หอมมากค่ะแล้วก็เตรียมผักอีตู่เรียบร้อยนะคะพี่น้องเนาะ เตรียมใบแมงลัก เพีย เรียบร้อยสดๆจากสวน เนาะ สาวอุดรก็สิปิดแก๊สบัดนี้มาเด้อพี่น้องจ้าแซ่บๆนำกันมาเบิ่งแกงเห็ด เห็นบ่ หอมผักอีตู่ เพียมาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันเอ้าสาวอุดรก็สิขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตไปกินแกงเห็ด มาเด้อแซ่บๆนำกันขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพทุกๆท่านนะคะอย่าเจ็บอย่าจน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ